ทศชาติชาดก เรื่อง พระเวสสันดร ผู้ยิ่งด้วยทานบารมี ตอนที่ 81 จากตอนที่แล้ว ชูชกคิดว่า แม้พระเวสสันดรจะยกกุมารกุมารีทั้งสองให้ตนแล้ว แต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้ จึงหาเถาวัลย์มาทำเป็นเชือก แล้วมัดพระหัตถ์ของพระชาลีและพระกัณหาชินาไว้ ส่วนตนน่ะถือปลายเถาวัลย์ จากนั้นก็ดึงปลายเถาวัลย์อย่างแรง พระกุมารกุมารีทั้งสองก็ตกใจ ร้องไห้ แล้วขืนตัวเอาไว้ ไม่ยอมก้าวตามชูชกไป ชูชกจึงใช้ไม้เท้าเนี่ยเฆี่ยนตีอย่างเต็มแรง ผิวกายของพระชาลีและพระกัณหาชินา ก็แตก มีพระโลหิตไหลซึมตามรอยแผล ขณะที่ชูชก กำลังฉุดลากสองกุมารอยู่นั้น ก็สะดุดเข้ากับเนินดินแห่งหนึ่ง เถาวัลย์ก็เลื่อนหลุดจากมือชูชก สองพระกุมารกุมารีก็พากันวิ่งหนี กลับมาหาพระชนกนาถเวสสันดร พระชาลีจึงกราบทูลอ้อนวอนว่า ข้าแต่พระบิดา พราหมณ์ผู้นี้น่ะเป็นคนร้ายกาจเหลือเกิน ผูกหม่อมชั้นทั้งสอง ทุบตีเหมือนตีฝูงโค ขอพระบิดาทรงเมตตา ให้น้องกันหาน่ะรออยู่ที่นี่ก่อน เพราะเธอน่ะยังเด็กนัก เมื่อไม่เห็นพระมารดาเนี่ย ก็จะกันแสงเหี่ยวแห้งถึงแก่ความตายได้ ข้าแต่พระบิดา ขอพระบิดาจงรอก่อนเถิด จนกว่าพระมารดาน่ะจะเสด็จกลับมา แล้วจึงค่อยประทานหม่อมชั้นทั้งสอง ในภายหลังเถิดพระเจ้าค่ะ แม้พระชาลีราชกุมาร จะกราบทูลอ้อนวอนอยู่อย่างนี้ พระเวสสันดรก็ยังทรงสงบนิ่ง มิได้ตรัสอะไรเลย พระชาลี จึงทรงคร่ำครวญต่อไปว่า แม้หม่อมฉัน จะถูกพราหมณ์โบยตี มีทุกข์หนักถึงเพียงนี้ ก็ไม่สู้กระไรเลย เพราะลูกผู้ชายน่ะพึงได้รับ แต่การที่ลูกไม่ได้พบพระมารดาน่ะ เป็นความทุกข์ยิ่งกว่าหลายเท่านัก เมื่อพระมารดาพระบิดา ไม่ได้ทอดพระเนตรเห็นน้องกันหา ก็จะทรงกันแสงหนัก จิตใจคงเหี่ยวแห้งภายในราตรีเดียว เหมือนแม่น้ำที่เหือดแห้งไป โอ๋หนอ นี่เราทั้งสอง จะต้องละจากต้นไม้ สวนสระที่มีน้ำใสเย็น ที่เราเคยลงเล่นในกาลก่อนแล้วหนอ วันนี้ เราทั้งสองจะต้องละ จากบุปชาติบนภูผา ที่เคยทัดทรงเล่น ต้องจากผลไม้ที่เคยบริโภค แม้แต่ตุ๊กตาช้างตุ๊กตาม้าเนี่ย ที่พระบิดาทรงปั้นประทานให้ เราก็จะไม่ได้เล่นอีกแล้ว เมื่อพระชาลีราชกุมาร ทรงคร่ำครวญอยู่อย่างนี้ เฒ่าชูชกก็เข้ามาโบยตีอย่างไร้ความปราณี แล้วฉุดลากพาทั้งสองพระองค์จากไป ต่อหน้าต่อตาของพระเวสสันดรเป็นครั้งที่สอง แม้กระนั้น พระชาลีก็ยังหันกลับมากราบทูลพระบิดาว่า ขอเสด็จพ่อ โปรดรับสั่งแก่เสด็จแม่ว่า หม่อมฉันทั้งสองน่ะสบายดี และขอให้เสด็จพ่อ จงทรงมีความสุขสำราญเถิด ขอเสด็จพ่อ จงทรงประทานตุ๊กตาช้างตุ๊กตาม้าของหม่อมฉันทั้งสอง แด่เสด็จแม่ เสด็จแม่จะคลายความทุกโศกลงได้ เสด็จแม่น่ะ เมื่อได้ทอดพระเนตรเห็นเครื่องเล่นของหม่อมฉันทั้งสองเหล่านี้แล้วจะทรงบรรเทาความเศร้าโศกลงได้พระเจ้าค่ะ ความจริงแล้วชูชกพราหมณ์เฒ่านั้น พื้นเพก็เป็นคนฉลาด อีกทั้งยังสั่งสมประสบการณ์จากการไปเที่ยวขอทาน ยังถิ่นแคว้นแดนไกลต่างๆมากมาย อย่าว่าแต่ขอบุตรธิดาอันเป็นที่รักของผู้อื่นเลย แม้เพียงขอทรัพย์สินเงินทอง หรือสัตว์เลี้ยงก็ตาม ชูชกย่อมรู้ดีว่า ต่อหน้าเจ้าของน่ะ ตนจะต้องแสดงอาการทนุถนอมสิ่งเหล่านั้นอย่างดีที่สุดแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ตนจะไม่แสดงความโหดร้ายออกมา ต่อหน้าเจ้าของเดิมเป็นอันขาด แต่ในเวลานี้น่ะ ชูชก ถูกตัณหาราคะ เข้าครอบงำจิตใจอย่างมืดมิด ทำให้เขาลุ่มหลงในอิสตรียังถอนตัวไม่ขึ้นใจของชูชก คิดเพียงอย่างเดียวว่า เพื่อให้นางอมิตตาพึงพอใจ ตนจะต้องนำกุมารกุมารีทั้งสองนี้ ไปเป็นทาสรับใช้ของเมียรัก อย่างไร้พยศโดยเร็วที่สุด แม้ตอนนี้ ตนได้กุมารกุมารีทั้งสอง มาอยู่ในเงื้อมือเรียบร้อยแล้ว แต่เด็กทั้งสองน่ะ ยังคงแสดงท่าทีพยศ คอยคิดหนีจากตนอยู่ตลอดเวลา เด็กทั้งสองน่ะ ไม่รู้ฤทธิ์ของตนเสียแล้ว ตนจะจัดการให้อยู่หมัด ไม่ยอมปล่อยให้ทั้งสอง หลุดรอดจากเงื้อมือไปได้เป็นอันขาด ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีการป่าเถื่อนเพียงใด เด็กทั้งสอง เหมือนเนื้อที่ถูกจับเข้าอยู่ในปากเสือแล้วจะปล่อยให้หลุดรอดไปได้อย่างไร ใจของชูชกเวลานี้น่ะ มีแต่ภาพวันที่ตนจะได้ครองคู่ชู้ชื่น กับเมียรักอย่างสำราญบานใจ โดยมีกุมารกุมารีทั้งสองคอยเป็นทาสรับใช้อย่างภักดี อยู่เคียงข้าง เรื่องอื่นใดในเวลานี้น่ะ ชูชกไม่นึกถึงเลย พราหมณ์เฒ่า ไม่สนใจทั้งสิ้นว่า บิดาของกุมารกุมารีทั้งสอง เห็นตนกระทำอย่างป่าเถื่อนเช่นนี้ จะรู้สึกเช่นไร ชูชกไม่ได้แยแสเลย แต่ชูชก หาได้ล่วงรู้ไม่ว่า ตนกำลังคิดผิดถนัด เพราะพระเวสสันดรโพธิสัตว์ เมื่อได้เห็นภาพความทารุณโหดร้ายของชูชก ที่มีต่อพระโอรสพระธิดา และได้สดับคำคร่ำครวญ ของพระราชโอรสพระธิดาแล้ว ความเศร้าโศกอย่างมีกำลังพลันบังเกิดขึ้น พระหทัยในยามนี้น่ะ ร้อนรนดังไฟแผดเผา ทรงหวั่นไหวด้วยความเศร้าโศก ดุจช้างพลายตกมัน ถูกไกรสอนราชสีห์จับไว้มั่น เหมือนดังดวงจันทร์ เข้าไปในปากแห่งราหู จนไม่สามารถจะดำรงอยู่ได้ด้วยภาวะของพระองค์เอง มีพระเนตรเอ่อนองไปด้วยพระอสุชน จึงเสด็จเข้าบรรณศาลา แล้วทรงปริเทวนาการอย่างน่าสงสารว่า วันนี้ลูกทั้งสองน่ะ จะเป็นอย่างไรหนอ คงทั้งหิวทั้งหวาดกลัว ต้องร้องไห้น่าสงสาร เวลาเย็นบริโภคอาหาร ใครจะให้โภชนาหารแก่ลูกทั้งสองของเรา ลูกคงจะร้องขออาหารว่า แม่จ๋า หม่อมฉันทั้งสองน่ะหิว ขอเสด็จแม่ จงประทานอาหารแก่หม่อมฉันด้วยเถิด ลูกของเราน่ะ ต้องเดินทางไกล ด้วยพระบาทเปล่า ไม่มีรองพระบาทสวมใส่ จะดำเนินไปตามหนทางอย่างไรหนอ เมื่อพระบาทพองบวม ใครเล่าจะจูงหัดเธอให้เดินไป เท่าชูชก ตีลูกต่อหน้าต่อตาเรามิได้เกรงใจเลย แกช่างไม่อดสูแก่ใจบ้างเลย แกเป็นอลัชชีแท้ ชูชก แกด่าตีลูกที่เรารัก ราวกับคนหาปลา ตีปลาที่ติดอยู่ในปากแห ทำไมแกถึงใจร้ายทำได้ลงคอล่ะ พระเวสสันดรโพธิสัตว์ ทรงเสียพระทัยเป็นอย่างยิ่ง กับการกระทำอย่างโหดร้ายของชูชก ส่วนว่า พระองค์จะทรงกระทำอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป